น้ำอิงททยดูสุนัขตัวนั้นสิดูมันผอมมากเลยนะแถมมีลูกอีกตั้งหลายตัวชิม,ม่าคงเห็นแลวน่เลยสิชิม่าเราหาวิธีช่วยเหลือสุนัขแม่ลูกนี้เป็นเถอะพวกเธอว่างไงแล้วเราจะทำะยังไงีล่ะฉันก็งงงั้นเอางี้นะเราถ่ายรูปสุนัขขอรับบริจาคในเฟซบุ๊กเราการดีไหมฉันก็เห็นเขาทำกันโอเคฉันเห็นด้วยฉันก็เห็นด้วยเดี๋ยวถ้าถ่ายรูปสุนัขเสร็จพวกเธอเอาเลขบัญชีฉันนี่แหละช่วยแชร์ให้เพื่อนๆกันด้วยนะโอเคปะ ช่วยกันถ่ายหลายๆมุมเลยนะแล้วเอารูปมารวมแล้วให้พลอยโพอสนะเสร็จที่ยังขอเราจชแช่นะเรียบร้อยแชร์เลยพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะมีคนขอรับบริจาคให้สุนัขไหมโอเค อดเงินเข้ามาจํานวนมากเลยพวกเธอดูสิยอดรวมเป็นพันเลยนะยอดคนกดไลค์กดแชร์ก็มีนะดูสิดีใจจังเลยหาเงินได้ง่ายดียันนี้เราเอาไปซื้ออาหารให้สุนัขเลยและบอกขอบคุณเขาเียนะจะเอาไปซื้ออาหารสุนัขก,ก็เยอะเกินไปไหมเรามาแบ่งกันดีไหมอืมมันจะดีหรอก็ไม่เห็นเป็นไรนี่พวกเราซื้ออาหารให้สุนัขจริงๆนี่อืมคิมว่าการป้าไปทําเวการกัน อเธอพ่อเธอมานี่ก่อนมีอะไรหรอชีสรู้หน้าที่พ่อเธอพดนไปอ่ะมีโครเ,เงินมาช่วยแล้วบ้านหรือเปล่ามีสิไม่เชื่อดูนี่เป็นพันเลยนะฉันอยากให้พ่อเธอช่วยดูน้องบอยเด็กพิการในหมู่บ้านอีกคนจะได้ไหมยังไงหรอถ่ายรูปแล้วเอาเงินเข้าบัญชีพลอยทุกคนว่าไงเห็นด้วยไหมก็ดีนะฉันเห็นด้วยงานเรื่องเยวเลาไปการทำมันให้เสร็จกันก่อนปะ อยู่ก่อนว่าเธอฮะฉันจำหาพวกเธอตั้งนานพวกเธอกำลังจะไปไหนกันหรอเราจะไปบ้านน้องใดิธิการไปทำไมหรอไปขอถ่ายรูปวิดีโอก็จะขอ,ขอความช่วยเหลือจะได้มีเงินไปช่วยเหลือน้องบอยไงการกระทำของพวกเธอนั้นฉันก็จะว่าเป็นการหวังดีนะแต่ประเด็นอยู่ในสื่อสังคมอะไรขนาดนี้เกี่ยวกับการรับเงินบริจาค รวมไปถึงการรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสุนัขหรือแมวด้วยนะซึ่งในการขอรับบริจาคเรื่องเร่องน,นั้นมีกฎหมายควบคุมมานานแล้วแต่น้อยคนมากที่จะทราบขั้นตอนในการขออนุญาตและปัจจุบันมีการหลอกลวงผ่านสื่อออนไลน์เป็นจำนวนมากตามพระราชบัญญัติควบมูมการเรื่องไรพศ2487มาตรา4อย่างไรก็ตามการขอรับ บริจักนั้นหากมีการหลอกลวงหรือมีเจตนาในการโกงก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา3-4-1หรือมาตรา3-4-3แล้วแต่กรณีรวมไปถึงมีความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มาตรา14วงเล็บ1มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน1 0 0 0 0 0บาทสุดท้ายอาจจะถูก ตรวจสอบทรัพย์สินเนื่องจากความผิดข้อหาโกงประชาชนเป็นความผิดมูลฐานตามพระราชบาาัญญัติป้องกันและปรับปรามการฟ้องเงินซึ่งอาจจะมีความผิดยอ่อีกส่วนหนึ่งต่หางนะอ๋อพวกเราเข้าใจแล้วเดี๋ยวฉันจะลบโพสขอรับบริจาคออกนะขอบคุณทีมบ้างนะฝนให้ความรู้แก่พวกเราเกือบไปแล้วพวกเราบ้าไปเสียหังุนกันเถอะ 那就看吧，后续老师那边录取了得变别的咯。<analyze 白 菜>